คนเราเกิดมาที่แตกต่าง เป็นเพราะกรรมสรรสร้างอย่าสับสน ไม่ใช่ใครที่ไหนคอยบันดล แต่เป็นกรรมของทุกคนดลบันดาล แต่มีคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ว่าพระพรหมลิขิตชีวิตฉัน จึงรอคอยพระพรหมดลบันดาล ให้ชีวิตของเรานั้นจงโชคดี แล้วชีวิตไม่คิดแสวงหา มัวแต่คอยวาสนามาถึงที่ แล้วชีวิตก็ตกต่ำลงทุกที ไม่เข้าใจว่ากรรมนี้คอยสร้างตน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ห้าคำที่ไม่ควรพูด มีแต่บั่นทอนกำลังใจ ยิ่งพูดบ่อยเท่าไหร่ ชีวิตก็ยิ่งแย่ลง ท่านผู้ฟังครับ ในเวลาที่เรารู้สึกท้อแท้ รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยกับการใช้ชีวิต ไม่อยากที่จะต้องเผชิญกับปัญหาที่มันได้ถาโถมเข้ามาอย่างไม่หวาดไม่ไหว ก็เชื่อว่าหลายๆท่านนั้นก็คงจะชอบที่จะให้กำลังใจตนเอง แต่ทว่าก็มีอีกหลายต่อหลายคนที่ชอบซ้ำเติมความรู้สึกของตนเอง และถ้าหากว่าเราจะคิดว่าต้นทุนชีวิตของเรานั้นก็มีน้อยกว่าคนอื่น เกิดมาก็มีไม่เท่ากับคนอื่น หรือหากแม้จะเชื่อว่าตัวเรานั้นก็เลือกเกิดไม่ได้ แต่ก็ขอให้ได้เชื่อเถอะครับว่าตัวของเรานี่แหละครับ ที่จะเป็นผู้กำหนดทิศทางความเป็นไปในชีวิตของตัวเราเอง และเมื่อเราได้รู้ตัวว่าต้นทุนในชีวิตของเราน้อย มีไม่มาก มีไม่เท่ากับคนอื่น เราก็ไม่ควรที่จะหันมาซ้ำเติมชีวิตของตนเอง หรือจะไปโทษให้เป็นเรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตเสียทีเดียว หรือจะไปโทษให้มันเป็นเรื่องของเวรของกรรม หรือไปโทษให้มันเป็นเรื่องของเวรของกรรม แล้วก็ยอมแพ้กับโชคชะตาในที่สุด เมื่อเป็นเช่นนั้น มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้เลยครับ ก็ในเมื่อเราอยากจะมี อยากที่จะดีให้ได้ เราก็จะต้องมีความพยายามให้มากกว่าเขาหลายๆเท่าครับ ก็เข้าใจดีว่าชื่อว่าความเหนื่อยนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนก็คงจะไม่อยากเจอกัน แต่เมื่อตัวของเราเองนั้นได้ตั้งเป้าหมายสักอย่างหนึ่งไว้ในชีวิต ในบางทีนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ครับ ก็เพราะเพื่อที่เราจะได้มีทุกอย่างอย่างที่หวัง เราก็จำเป็นที่จะต้องยอมเหนื่อยกับมันสักหน่อย วันนี้ผมก็จึงขอมานำเสนอห้าคำพูดที่เราไม่ควรจะพูดออกมาบ่อยๆ เพราะเป็นคำพูดที่ตัดทอนกำลังใจของตนเอง ยิ่งพูดชีวิตก็ยิ่งแย่ลง ก็ลองมาพิจารณาดูครับ ว่ามีคำพูดอะไรกันบ้าง ที่เราไม่ควรจะพูดบ่อยๆ และควรที่จะใช้คำพูดเช่นใด เพื่อที่จะทำให้ตนเองมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป และก็มีด้วยกันห้าคำดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ก็คือคำว่าเหนื่อย ในลักษณะที่ว่าไม่ว่าจะหยิบจับอะไรเล็กๆน้อยๆ ก็บ่นว่าเหนื่อยไปเสียหมด หรือก็อาจจะเป็นสิ่งที่คิดไว้ว่าจะทำ แต่ก็ยังไม่ได้ลงมือทำ ก็บ่นว่ามันจะเหนื่อย หรือกลัวไปว่ามันจะเหนื่อย ตั้งแต่ยังไม่ได้ลงมือทำ และเมื่อพอเราได้พูดคำว่าเหนื่อยออกมาแล้ว ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่ตอบสนองต่อร่างกายโดยตรง โดยความรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแอ อ่อนเพลีย บ่อยๆเข้า ในท้ายที่สุด มันก็จะกลับกลายเป็นความขี้เกียจไปนั่นเองครับ คำที่สอง ก็คือคำว่าท้อ ก็เพราะเมื่อเราได้หลุดคำคำนี้ออกมาจากปาก พร้อมกับอาการถอนหายใจแล้ว นั่นก็เป็นอาการที่แสดงให้ได้เห็นว่าเราก็กำลังจะถอดใจกับเรื่องบางเรื่องกับบางสิ่งบางอย่างแล้ว และเมื่อคำคำนี้มันได้ผุดขึ้นมา พลังทั้งมวลร่างกายและจิตใจ ก็จะถดถอยสูญสิ้นไปทั้งคู่ครับ คำที่สามก็คือคำว่ายาก และคำว่ายากนี่แหละครับ ก็ถือได้ว่าเป็นคำที่เด็ดขาดพอควร เพราะเมื่อเราได้พูดคำคำนี้ออกมาแล้ว ก็จะแสดงให้ได้เห็นว่า ลึกๆในความรู้สึกของเรานั้น ก็ไม่ได้อยากที่จะทำในสิ่งนั้นอย่างเด็ดขาด หากว่ามีโอกาสที่จะหลีกเลี่ยงได้ ก็จะหลีกหนีไปในทันที ทั้งเมื่อเราได้พูดคำว่ายากออกมานี้ มันก็จะเป็นการบล็อกความสามารถเราไปโดยอัตโนมัติ ทำให้รู้สึกว่าไม่สามารถจะทำได้ในทันทีครับ คำที่สามก็คือคำว่าขี้เกียจ การที่เราบ่นว่าขี้เกียจอยู่บ่อยๆ ในลักษณะที่จะผลัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะทำออกไปก่อน ในตอนแรกๆนั้น เราก็อาจที่จะไม่ได้คิดจริงจังอะไรมากมาย แต่เมื่อเราได้พูดบ่อยเข้า ทำบ่อยเข้า มันก็จะติดเป็นนิสัยไปในที่สุดครับ ก็จึงไม่ควรที่แม้แต่จะไปพูดเล่น ก็เพราะจะทำให้สร้างความไม่รับผิดชอบให้กับตนเองในที่สุดครับ และในคำที่ห้าก็คือคำว่าทำไม่ได้ และคำว่าทำไม่ได้นี่แหละครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกคำหนึ่งที่มีความเด็ดขาดทางความรู้สึก ที่ทำให้หมดกำลังใจคิดที่จะไม่อยากทำในทันที และคำว่าทำไม่ได้นี้ก็ยังเป็นการขับไล่ตนเองออกจากสิ่งที่จะทำหรือเป็นการปิดกั้นสิ่งที่จะเรียนรู้ ทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่สามารถพัฒนาตนเองต่อไปได้ในที่สุดครับ และผมก็ขอนำเสนออีกห้าคำพูดที่เราควรจะพูดติดปากอยู่บ่อยๆ ก็รับรองได้ว่าชีวิตของท่านนั้นก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ และคำแรกในคำที่หนึ่งก็คือคำว่าฉันโชคดี การที่เราได้พูดได้บอกกับตนเองบ่อยๆว่าเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความโชคดีมากกว่าคนหลายๆคนในโลกนี้ ก็ขอให้เราได้พูดบ่อยๆให้พูดเป็นคำพูดติดปาก ยิ่งพูดก็จะยิ่งโชคดีครับ ก็ขอเรียนเลยครับว่าการที่เราพูดคำว่าโชคดีนั้น มันก็จะเป็นการดึงดูดความรู้สึกที่มันดีๆ ก็อย่างเช่นว่าฉันโชคดีที่มีแฟนดี ฉันโชคดีที่ทำงานดี ฉันโชคดีที่มีแฟนเป็นคนซื่อสัตย์ในทำนองนี้เป็นต้นครับ ก็เพราะว่ามันเป็นวิธีหนึ่งในการปรับทัศนะของตนเองให้เป็นผู้ที่มองโลกในแง่บวก ซึ่งมันก็จะยิ่งทำให้ความโชคดีนั้นก็จะวิ่งเข้าหาเราบ่อยขึ้น มันก็เหมือนกับกฎของแรงดึงดูด ก็เพราะว่าจิตใต้สำนึกของเรานั้นมันก็จะพยายามมองหาแต่เรื่องที่ทำให้เกิดโชคดี จึงรู้สึกว่าเราโชคดีอยู่เสมอโดยที่เราไม่รู้ตัว ก็เพราะว่าเราเป็นผู้ที่มองโลกในแง่ดีเราก็จะมองเห็นแต่เรื่องที่มันดีๆครับ เรื่องที่มันไม่ดีเราก็จะไม่เก็บมันมาใส่ใจให้มันเป็นทุกข์ ก็จึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจเลยครับ ว่าทำไมคนที่เขาโชคดีนั้นก็จึงได้โชคดีอยู่บ่อยๆจนน่าอิจฉา ในส่วนของคนที่มักจะบอกกับตนเองว่าโชคไม่ดี โชคไม่ดีมันก็จะวิ่งวนเข้ามาหาอยู่ร่ำไป ก็เพราะเขามักที่จะมองหาข้อด้อยหรือข้อเสียสิ่งที่ผิดพลาดเข้ามาซ้ำเติมตนเอง ก็จึงทำให้เกิดความรู้สึกว่าอับโชคอยู่แบบนั้นเสมอจริงไหมล่ะครับ คำที่สองที่เราควรจะพูดกับตนเองบ่อยๆ กระทั่งควรที่จะพูดกับคนอื่นด้วยเช่นกัน ก็คือคำว่าขอบคุณ คำคำนี้มันก็ดูเหมือนกับว่าเป็นคำสั้นๆเป็นคำที่แสนธรรมดาแต่ทว่าในบางครั้งในบางจังหวะโอกาสนั้นมันก็กลับมีพลังมหาศาลอย่างที่สุด ก็เพราะคำว่าขอบคุณนี่แหละครับ ที่จะช่วยดึงดูดสิ่งที่มันดีๆให้เข้ามาในชีวิตของเราได้อย่างไม่รู้จบ ก็ขอเพียงแค่เราได้แสดงความซาบซึ้งกับสิ่งต่างๆที่ได้เกิดขึ้นด้วยความจริงใจ และก็ขอให้เราได้กล่าวขอบคุณกับสิ่งนั้นอยู่เสมอไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีหรือจะเป็นเรื่องที่ร้าย และการที่เราได้กล่าวขอบคุณให้กับเรื่องที่มันดีๆก็จะยิ่งทำให้เราได้รู้ถึงคุณค่าของสิ่งเหล่านั้นอย่างลึกซึ้ง และสิ่งที่ดีๆต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นตามมาอีกเรื่อยๆครับ คำพูดที่สามก็คือคำว่าฉันไม่เป็นอะไร และก็เป็นอีกหนึ่งคำพูดที่เราควรจะพูดกับตนเองบ่อยๆครับ ในตอนที่เราท้อแท้เหนื่อยล้าหรือผิดหวังกับเรื่องใดนั้น ก็ควรที่จะบอกกับตนเองว่าเราก็ยังไหว เราก็ยังไม่ได้เป็นอะไรเรายังหายใจอยู่ ทำให้ตนเองมีความรู้สึกว่าเราก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ก็มีความเข้มแข็งไม่แพ้ใครในโลกนี้ เราก็เป็นคนที่เก่งที่มีความสามารถจะยืนหยัดด้วยตนเองได้เหมือนกับใครอีกหลายต่อหลายคนในโลกนี้ ก็อยากที่จะขอให้ได้เข้าใจไว้เช่นนี้ครับ ว่าคนเราแต่ละคนคนเราทุกคนนี้ก็ล้วนแล้วแต่มีเรื่องที่เคยผิดพลาดเท่านั้นแหละครับ ไม่ใช่เพียงแค่เราคนเดียวหรอกครับที่จะสามารถผิดพลาดได้ แต่ทว่าในตอนที่มันได้เกิดความผิดพลาดขึ้นมาแล้ว เราก็ควรที่จะให้โอกาสกับตนเองได้พูดออกมาว่าไม่เป็นอะไร ได้พูดออกมาว่าเรายังไหวด้วยเช่นกัน ก็เพราะถ้าเรานั้นก็ยังยึดติดกับข้อผิดพลาดที่มันได้เกิดขึ้นไปแล้ว มัวแต่มาโทษตัวของเราเองและก็จมอยู่กับความผิดพลาดแบบนั้นเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้ทำให้มีอะไรดีขึ้นมาหรอกครับ สู้เราปล่อยวางและเอาเวลาไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นมันก็จะเป็นการดีกว่าครับ คำที่สี่ก็คือคำว่าขอโทษก็เป็นอีกคำหนึ่งที่เราควรจะพกไว้ติดตัวเสมอไว้ข้างๆกับคำว่าขอบคุณ โดยที่เราก็ควรที่จะนำมันออกมาใช้อยู่เสมอโดยที่เราไม่ต้องเคอะเขินครับ ก็ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายที่ผิดหรือจะเป็นฝ่ายที่ถูก การที่เราได้ขอโทษจากใจจริงออกไปก่อนนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอายหรือจะเป็นเรื่องที่เสียศักดิ์ศรีอะไรเลยครับ ก็เพราะถ้าหากว่าต่างฝ่ายก็ต่างถือทิฐิไม่มีใครกล้าพอที่จะเริ่มกล่าวคำว่าขอโทษ โลกใบนี้นั้นมันก็คงจะมีแต่เรื่องที่เป็นปัญหาตามมาบานปลายใหญ่โต เป็นชนวนของความแตกหักและก็ทำลายความรู้สึกดีๆและมิตรภาพต่างๆที่เมื่อมันได้เสียไปแล้วก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะรื้อฟื้นกลับมาให้เป็นเหมือนเดิมได้ ก็จึงอยากที่จะได้ขอให้ได้จำไว้ครับว่าการที่เราได้ขอโทษก่อนนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะแพ้ เพราะว่าคนที่กล้าจะขอโทษก่อนนั้นก็คือคนที่มีความกล้าหาญมากพอและก็เป็นผู้ที่ชนะต่างหากล่ะครับ ข้อที่ห้าก็คือคำว่าฉันทำได้ ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่เราควรจะพูดกับตนเองหรือเปล่าประกาศออกไปให้คนใกล้ตัวเราฟังอยู่เสมอ เพราะมันก็จะเป็นเหมือนกับกุญแจที่จะช่วยไขพาให้เราไปถึงจุดหมายที่เราได้ตั้งไว้ ก็เพราะการที่เราได้พูดว่าฉันทำได้มันก็จะเป็นการช่วยสร้างแรงผลักดันและก็เป็นแรงกระตุ้นให้เราเชื่อมั่นว่า เราก็สามารถจะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้สำเร็จไปได้ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากแค่ไหนก็ตาม ก็เพราะหากว่าเราได้เริ่มต้นทำสิ่งใดด้วยความคิดที่ว่าฉันทำมันไม่ได้ มันก็จะเป็นเรื่องที่ยากและก็ทำไม่ได้ตั้งแต่เริ่มต้นคิดแล้วครับ ฉะนั้นแล้วก็อยากที่จะขอให้ได้ลองพิจารณาดูครับว่ามันก็จะเป็นการดีกว่าไหม ถ้าเราได้เริ่มต้นที่จะทำทุกสิ่งโดยการได้ให้กำลังใจตนเองโดยการพูดว่าฉันทำได้ และก็ขอให้ได้คิดไว้ว่ามันก็ไม่มีอะไรที่จะเกินความสามารถและศักยภาพของความเป็นมนุษย์ไปได้ เมื่อเราได้คิดเช่นนี้เราก็จะมีกำลังใจที่จะต่อสู้ฟันฝ่าให้ทุกเรื่องมันสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้มีกำลังใจมั่นคงในคุณงามความดีเพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปครับ โอกาสต่อจากนี้ผมก็ขอมานำเสนอกันในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ กับหัวข้อเรื่อง ธรรมทานเปลี่ยนกรรมเปลี่ยนชีวิตได้จริง ท่านผู้ฟังครับ ก็มีหลายๆท่านที่อยากจะรู้และก็ได้ถามกันเข้ามาว่า บุญแห่งการให้ธรรมทานนั้นทำให้ชีวิตเปลี่ยนและดีขึ้นจริงหรือไม่ ก็คงจะต้องขอถามกลับไปว่าในทุกวันนี้นั้นเราทำบุญธรรมทานไปเพื่ออะไรกัน ก็ถ้าเราได้ให้ธรรมทานเพราะอันดับแรกนั้นก็หวังในใจว่า ใจก็จะสะอาด สงบ สว่างมากขึ้น การให้นั้นก็จะช่วยลดความเห็นแก่ตัวของตน ลดกิเลส ลดความอยากได้อยากมี ลดสิ่งที่เป็นอัตตา ตัวกูของกูให้มันน้อยลง นั่นก็ถือได้ว่าเป็นการให้ที่ดีมากเลยครับ และจะดีมากขึ้นไปอีก ก็เพราะธรรมทานที่ได้ให้ไปนั้น จะเป็นการช่วยหรือสามารถเปลี่ยน หรือก็อาจจะส่งเสริมชีวิตของผู้อื่นนั้นให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ และในส่วนที่ว่าทำไมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ถึงได้บอกว่าการสร้างธรรมทานนั้นเป็นการสร้างบุญใหญ่ พร้อมๆกันนั้น ก็เพราะว่าการสร้างบุญเพื่อธรรมทานนี้ ก็เป็นในส่วนของการให้ที่เป็นไปแบบระดับของจิตใจครับ ซึ่งมันก็จะมีผลที่อาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนที่ได้ฟัง หรือก็อาจจะเป็นคนที่เราได้เคยแนะนำได้เคยให้แนวทางกับเขาไป ก็จึงเป็นรูปแบบในสภาวะของจิตใจในระดับของจิตวิญญาณ ในส่วนของอานิสงส์ที่จะได้รับนั้น ก็จึงเหนือกว่าการให้วัตถุทานหลายเท่าครับ การให้วัตถุทานนั้นก็เป็นการให้เพื่อให้เขาปลดทุกข์ เพื่อที่จะให้เขาได้บรรเทาความเดือดร้อนให้แบบได้เพียงชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้น ก็เป็นการตอบสนองทางกาย ก็เมื่อกายนั้นหมดภาระทุกข์ ก็เป็นอันสิ้นจบกันไป แต่ทว่าการให้ธรรมทานนี้ก็เป็นการให้ที่ลึกลงไปมากกว่านั้น ก็เพราะเมื่อใครก็ตามที่ได้ยินได้ฟัง หรือก็อาจจะได้อ่าน ในสิ่งที่เป็นธรรมะ เป็นสาระเป็นประโยชน์ ก็จะสามารถเข้าใจจิตของผู้ชมผู้ฟัง ก็จะได้ตื่นรู้ จิตจากที่เคยมืดก็จะเริ่มสว่าง ที่เคยสลัวก็จะเริ่มสว่างขึ้นตามลำดับ ที่กำลังเป็นทุกข์ก็จะได้พบกับหนทางในการแก้ไขนั้น คนที่ถ้าอาจจะเคยหลงผิดได้กระทำกรรมที่หยาบช้าลามก ก็จะมีความยับยั้งชั่งใจไม่ทำอีก กรรมทางใจนั้นมันก็มีความสำคัญมากๆครับ และกรรมนั้นก็เริ่มจากใจของเราทั้งสิ้น คนเรานี้เมื่อเริ่มเข้าใจอะไรแจ่มแจ้งแล้ว การที่จะหลงไปอีกนั้นมันก็เป็นเรื่องยากครับ ก็เพราะจิตที่มันรู้ทันเสียแล้ว แต่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับการระงับความอดทนอดกลั้น การควบคุมกรรมของตนเองเป็นสำคัญครับ แต่ถ้าว่าอย่างน้อยๆ เมื่อได้รู้ได้ทราบได้เข้าใจเช่นนี้ ก็จะต้องเกิดหิริโอตตัปปะ มีความละอายชั่ว มีความเกรงกลัวต่อบาปกรรมอกุศลกรรมทั้งหลาย ฉะนั้นธรรมทานที่เป็นความรู้ทางธรรมนั้น ก็ถือได้ว่าเป็นการช่วยเผยแพร่ความรู้ ความดี ความจริงออกไปในวงกว้าง เพื่อที่จะไม่ให้สัจธรรมนี้ดับสลายไป ก็ถ้าเป็นความรู้ในศาสตร์ทั่วไปที่เป็นประโยชน์ คนที่ได้รับก็จะสามารถนำเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตได้ ฉะนั้นแล้วก็เห็นได้จากการให้ธรรมทานนี้ในเรื่องของการประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์แผนโบราณ การจัดการชีวิตและสุขภาพให้ดีขึ้นทั้งหมด โดยรวมทั้งกายและใจ ก็มีคนถามต่อมาว่า การให้ธรรมทานแล้วก็แก้กรรมเปลี่ยนกรรมนั้นทำได้ไหม ก็ต้องขออนุญาตเรียนตอบตรงนี้เลยนะครับว่า ในส่วนที่เป็นกรรมเก่านั้นมันก็แก้ไม่ได้ ก็ต้องขอเรียนกันตามตรงเลยครับว่ามันก็ไม่มีอะไร ที่จะไปแก้ไขกรรมเก่าได้หรอกครับ ก็เพราะว่าสิ่งที่เป็นกรรมหรือเรียกว่าการกระทำนั้นเมื่อมันเป็นกรรมเก่ามันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วก็เหมือนกับการที่เราอยากจะกลับไปแก้ไขการกระทำของเราในเมื่อวาน มันก็ย่อมเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครับ แต่ถึงแม้ว่ากรรมเก่านี้มันไม่สามารถจะแก้ไขได้ แต่ถ้าว่าเรานั้นก็สามารถที่จะแก้ไขกรรมในปัจจุบันได้ครับ ก็อยากที่จะให้ท่านผู้ฟังได้ลองพิจารณาจากสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้แนะนำกันเอาไว้ ซึ่งท่านก็ได้เมตตาบอกเอาไว้เสมอว่าบุญที่เกิดขึ้นจากการให้ธรรมทานนี้ ก็เป็นบุญที่เจ้ากรรมนายเวรส่วนใหญ่เขาก็มีความชอบมาก ก็เพราะหากว่าเขาได้รับรู้ได้รับทราบและได้ร่วมอนุโมทนากับเราด้วยนั้น ก็จะเป็นเหตุให้กรรมที่ทำกันมาถึงขั้นที่เป็นอโหสิกรรมต่อกันได้ง่าย และถึงแม้ว่าในตอนนี้เขาก็อาจจะยังไม่รับรู้ แต่ถ้าเราได้หมั่นเพียรพยายามทำให้เขาอย่างไม่หยุดหย่อน ในวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาเขาก็จะรู้เมื่อกรรมนั้นเป็นอโหสิกรรมต่อกันแล้วก็คือเวรนั้นได้ระงับแล้ว ก็ประหนึ่งว่าเจ้าหนี้เขาก็ไม่ติดใจได้ยกโทษให้ แต่ทว่าในส่วนของกรรมที่ได้เคยทำกับเขานั้นก็ยังจะคงส่งผลอยู่เช่นเดิมครับ แต่ก็จะได้รับผลของกรรมนั้นในลักษณะที่บรรเทาเบาบางลง ที่อาจจะเจ็บอาจจะป่วยไข้มาก ก็อาจที่จะไม่ถึงขั้นล้มหมอนอนเสื่อ หรืออุปสรรคปัญหาใดๆในชีวิตก็อาจที่จะไม่ถึงขั้นร้ายแรงอะไรมากนัก ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะผลที่เกิดจากอำนาจของกรรมใหม่ที่เราได้ทำนั่นก็คือการสร้างบุญจากธรรมทาน และก็ได้รวมไปถึงการสร้างบุญในแบบอื่นๆที่อยู่ในบุญกิริยาวัตถุสิบประการ และเพราะบุญที่เราได้ทำนั้นมันก็อาจจะเล็กน้อยแต่เมื่อได้ทำบ่อยๆทำมากๆทำสะสมนานๆเข้า เมื่อมันได้มากพอมันได้นานพอ มันก็ย่อมที่จะออกผลย่อมจะให้ผลก่อนที่เราจะได้รับกรรมเก่าอย่างแน่นอนครับ จากที่มันหนักนั้นมันก็อาจจะเป็นเบาบางได้ หรือที่มันดีอยู่แล้วมันก็จะดีขึ้นมากยิ่งกว่าเดิมหลายเท่าครับ ก็ด้วยบุญใหญ่ด้วยบุญที่เราได้ทำนี้ สำหรับบุญที่จะเกิดขึ้นได้ในลำดับแรก ที่เราจะสามารถรู้สึกได้เลยก็คือ เราเองที่เป็นผู้ได้ฟังหรือก็อาจจะเป็นผู้ได้อ่าน เราก็จะได้เข้าใจถึงที่มาที่ไปและก็วิธีการแก้ไขพัฒนาชีวิตของตนเอง เมื่อกรรมในปัจจุบันมันดีอนาคตก็ย่อมจะดีแน่ครับ ถ้าได้ทำอย่างเข้าใจและลงมือทำจริงๆ เหตุที่ดีผลมันก็ย่อมออกมาดี ดีอันดับที่สองถ้าคู่ของเราหรือก็อาจจะเป็นคนรอบข้าง เพื่อนฝูงกัลยาณมิตรที่เราก็อาจจะได้แชร์ให้เขาได้ยินได้ฟัง ก็จะได้เข้าใจกฎแห่งกรรมรู้ทั้งข้อดีและก็โทษของกรรมต่างๆ ก็จะได้มีความระวังรู้จักระงับยับยั้งชั่งใจ ก็หากจะฝืนกรรมฝืนธรรมชาตินั้น และก็อีกด้านหนึ่งก็จะช่วยส่งเสริมให้เขาเหล่านั้นได้มีกำลังใจในการประกอบทำกรรมดีทั้งปวง ซึ่งก็ถือได้ว่าเราก็มีส่วนร่วมในเหตุแห่งบุญนั้น และดีในอันดับที่สามก็คือการแจกให้คนอื่นที่เราไม่รู้จักไม่เลือกคนไม่เลือกสถานที่นั้น ด้วยการแชร์การให้แจกจ่ายความรู้ธรรมทาน แจกจ่ายไปโดยการแชร์ให้กับคนอื่นๆได้ฟัง การที่เราไปช่วยชีวิตของคนอื่นให้ดีขึ้นนั้น ก็ถือได้ว่าเป็นบุญใหญ่อยู่แล้วครับ และบุญใหญ่นั้นก็จะสามารถพลิกชีวิตได้ และยิ่งถ้ามารวมกับบุญที่กำลังรอส่งผลที่เราก็อาจจะเคยได้ทำไว้ในอดีต ก็จะเป็นการเพิ่มบุญได้อย่างเต็มที่ส่งผลได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะมีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง เทคนิคปรับชีวิตให้คิดบวกหาความสุขได้รอบตัว ความสุขที่ขึ้นอยู่กับมุมมองของเรา ท่านผู้ฟังครับ เคยได้ยินประโยคที่ว่า ความสุขก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนกันไหมครับ และเมื่อเราได้ยินได้ฟังคำดังกล่าวแล้ว ก็เชื่อว่าก็คงจะมีทั้งคนที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย และก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาและก็เข้าใจกันดีครับ ก็เพราะว่าโลกนี้ก็มีผู้คนมากมายหลากหลายที่ก็อาจจะประสบกับปัญหารุมเร้าในชีวิต บางคนนั้นก็ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากแสนเข็ญ แต่ก็ยังยิ้มสู้ชีวิตได้เสมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าว่าในทางกลับกันนั้นบางคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความอุดมสมบูรณ์ แต่ก็กลับมีความรู้สึกท้อถอย มีความรู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่างไปอยู่บ่อยครั้ง และเราก็เชื่อว่าการที่คนเรานี้จะมีความสุขได้นั้นส่วนหนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับแอตติจูดของตัวเราเองครับก็เพราะว่าคนเรานี้คิดอะไรมันก็ได้อย่างนั้นก็เชกเช่นเดียวกันกับกฎของแรงดึงดูด ก็หากว่าท่านผู้ฟังได้ลองปรับตัวเองให้คิดบวกอยู่เสมอ ก็เพื่อที่จะเพิ่มแอตติจูดที่มันดีๆ ช่วยพลิกชีวิตให้กลายเป็นบทเรียนสอนใจให้ได้ ก็ขอนำพาท่านผู้ฟังมาพิจารณาเรียนรู้เทคนิคคิดบวกไปพร้อมๆกันเลยครับ เทคนิคที่หนึ่งในข้อแรกก็คือการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยพลังบวก และก็เชื่อว่าหลายๆท่านนั้นก็คงจะเคยประสบกับอาการง่วงเหงาหานอนในตอนเช้ากันอยู่บ่อยๆ แม้ว่าภายในใจลึกๆแล้ว เราก็อาจที่จะไม่พร้อมที่จะลุกขึ้นจากที่นอนอันแสนอบอุ่นเสียเลย แต่ก็ขอให้ได้จำไว้ครับว่า ชัยชนะที่ดีนั้นมันก็เริ่มที่จุดสตาร์ทเสมอครับ ก็แทนที่เราจะเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยการเอาแต่บ่นพึมพำว่าวันนี้ก็ไม่อยากที่จะไปทำงานเอาเสียเลย หรือก็อยากจะนอนต่อ ก็ขอให้เราได้ลองเปลี่ยนคำพูดในเชิงบวก ก็เพื่อทำให้เรารู้สึกฮึกเหิมแต่เช้า มันก็จะเข้าทีกว่าครับ ก็อย่างเช่นคำว่า ในวันนี้ฉันก็จะทำวันนี้ให้มันดีที่สุด หรือก็บอกกับตนเองว่าสู้ๆนะ วันนี้มันก็ต้องดีกว่าเมื่อวานแน่ๆ อย่างนี้เป็นต้นครับ ในข้อที่สองนั้น ก็คือการมองด้านดีของทุกสิ่ง ก็เพราะว่าทุกสิ่งบนโลกนี้ มันก็เหมือนกับเหรียญสองด้านเสมอ ก็คือมันก็มีทั้งด้านที่ดีและด้านที่ไม่ดีของมัน แต่เมื่อเราก็ไม่อาจที่จะเลือกมองได้ทั้งสองด้านพร้อมกัน ก็ให้เราเลือกมองเอาแต่ด้านที่มันดีๆ มันก็จะดีกว่าครับ และถึงแม้ว่าในวันนั้นๆของเราก็ประสบพบเจอกับเรื่องที่มันแย่ๆ ที่มันได้เข้ามากระทบกระเทือนจิตใจของเรา ก็ขอให้ได้พยายามที่จะมองแต่ด้านที่ดีของทุกสิ่งเข้าไว้นะครับ ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำตัวโลกสวยเกินจริง แต่เราจะต้องมองโลกในแบบของคนที่เข้าใจโลก เราก็อาจจะสามารถเศร้าได้ เซ็งได้ แต่หลังจากที่อาการดังกล่าวนั้นมันได้หมดไปแล้ว ก็ขอให้ได้ปล่อยวางจากเรื่องนั้นเสีย แล้วก็ลองมองหาด้านที่มันดีๆจากสิ่งนั้นๆ ก็ให้ดูให้มองในด้านที่มันดี มันก็จะดีกว่าครับ และสิ่งนี้มันก็จะเป็นประสบการณ์ให้กับเรา สอนให้เราได้เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีหัวใจแกร่งมากยิ่งขึ้น การมองด้านดีของทุกสิ่งก็อาจจะไม่ได้ทำให้สถานการณ์บางอย่างดีขึ้นหรือแย่ลงได้ แต่ที่แน่ๆและอย่างน้อยๆ การมองด้านดีของทุกสิ่ง มันก็จะช่วยทำให้เราไม่รู้สึกจิตตก จิตไม่ขุ่นมัว มีแต่ความแช่มชื่นเบิกบานอยู่เป็นนิจครับ ข้อที่สามก็คือการรับประทานอาหารเช้าในทุกวัน ก็ในชั่วโมงที่เร่งรีบก่อนจะเข้าทำงานนั้น คนส่วนใหญ่ก็มักที่จะละเลยการรับประทานอาหารเช้า ก็เพราะว่ากลัวจะไปทำงานสายบ้าง บางคนก็อาจจะลงเอยด้วยการดื่มกาแฟเพียงแก้วเดียว หรือก็อาจจะข้ามอาหารในมื้อนี้ไปเลย ก็จนกลายเป็นกิจวัตรประจำวัน ก็จึงทำให้ร่างกายไม่ได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอ ก็ถ้าอยากจะให้ชีวิตสดใส ไม่คิดลบง่าย ก็ควรจะต้องรับประทานอาหารเช้าให้ได้ในทุกวันครับ ซึ่งก็จะเป็นการช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ไม่รู้สึกอ่อนเพลียหรือง่วงนอนระหว่างวัน และก็ยังทำให้สมองประมวลผลได้ดียิ่งขึ้น ก่อนที่จะบำรุงสุขภาพจิต ก็ต้องบำรุงสุขภาพกายให้ดีเสียก่อนครับ ข้อสุดท้ายในข้อที่สี่ ก็คือการจดจ่อกับสถานการณ์ในปัจจุบัน สาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่คิดลบนั้น ก็เป็นเพราะเขาเหล่านั้นก็ยึดติดอยู่กับอดีต มัวแต่ตอกย้ำกับข้อผิดพลาดของตนเอง ที่แล้วแล้วมาอยู่ร่ำไป การจะแก้ปัญหานี้นั้น ก็จะต้องแก้ที่ต้นเหตุครับ ก็แก้โดยการยอมรับกับตนเองให้ได้ว่า บนโลกใบนี้นั้น ก็ไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบไปเสียซะทุกอย่าง แม้ว่าบุคคลคนนั้นจะอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างออกมา perfect มากแค่ไหนก็ตาม หากสามารถที่จะทำความเข้าใจได้เช่นนี้ เมื่อยอมรับข้อผิดพลาดของตนเองได้แล้ว ก็ให้หันมาจดจ่ออยู่กับสถานการณ์ในปัจจุบันแทน โดยการทำวันนี้ให้มันดีที่สุดครับ ก็ถ้าเรานึกไม่ออกว่าจะต้องเริ่มต้นตรงไหนให้มันดีที่สุดก่อนดี ก็เริ่มโมเมนต์ที่เรานึกถึงได้นี่แหละครับ ก็ถ้าเรากำลังพิมพ์เอกสารอยู่ ก็ให้จดจ่อสมาธิไปที่การพิมพ์เอกสารให้เต็มที่ ไม่ต้องคิดถึงเรื่องอื่นๆอีก ก็คือให้เราจดจ่อกับสิ่งที่เราทำอยู่ในขณะปัจจุบันนี้ นำไปปรับใช้กับชีวิตของเรา เท่านี้เราก็จะมีสติมีสมาธิอยู่ตลอดเวลาแล้วครับ และเมื่อเรามีสติตลอดเวลา เราก็จะสามารถเพิ่มพลังใจให้กับตนเองได้อย่างเต็มที่ และก็พร้อมจะต่อสู้ต่อไปได้ในทุกๆวันครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสม กับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ